สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อหนุ่มชาวเลคนนี้มันหล่อจังเลย
โอ้ยก่อนอื่นก่อนผมจะพูดอะไรอยากให้หันไปดูวิวก่อน
โอ้
สวยงามมากก็ตอนนี้เราอยู่ที่อันนี้คือที่ไหนนะ อันนี้คือ
ใช่ที่รักหรือเปล่าใช่ที่รักหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือบ้านพักนะเพลงปะ
ใช่บ้านนาเพลงเกสเฮาส์ของนาเพลงเขา
อันนี้คือเกสต์เฮาส์ของนาเพลงเป็นรีสอร์ทละกันรีสอร์ทของนาเพลงซึ่งผมชอบมากเลยมันดู
เรามาอยู่ที่แสม
local มากๆเลยอะ
เราอยู่ที่นี่มาวันนี้วันที่2ครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่3ติดกันครับ
อ๋อ อ๋อดีใจไหมคะที่
ใช่เดี๋ยว
GMMTV LIVE HOUSE มาบุกถึง
ดีใจมากเลย
ต่างจังหวัดเลย
โหตอนแรกนึกว่าเขาพูดเล่นนะเขามาจริงด้วยนะ
เป็นเกียรติมากๆเลยแบบว่า GMM Live House นี่เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ บอกทุกเทปเลย
พูดทุกรอบเลยนะ
พูดทุกรอบเลยแล้วก็
แฟนคลับน้องวินนิสตังเขาแบบนี้ไงเขาฝากติดตามมาว่าให้มาหาหน่อยพร้อม
ต้องขอบคุณแฟนคลับไม่งั้นพี่เอฟไม่มา
เวอร์ต้องมาอยู่แล้วอัปเดตอยู่แล้วยังไงตั้งใจจะมาหาอยู่แล้วเพราะว่า location สวยมากจริงจริง
ใช่อาจจะสวยสวยจริงทุกคนครับว่ารอรับชมได้เลยครับ
เป็นไงคะสมบุกสมบังไหมคะมาต่างจังหวัดครั้งนี้
โห สุดๆครับรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ยาวที่สุดแล้วเนาะ3 วันแต่ว่าไม่ใช่รอบแรกเดี๋ยวมีรอบต่อไปอีกฮะ
แต่ไม่ใช่แค่ที่นี่ไงเพราะว่า location หลักๆของ That Summer ก็ต้องเป็นทะเลป่ะคะ
คือ ใช่ใช่แต่ว่ามันก็จะมีทะเลหลายส่วนมีหลายทะเล
ทะเลหมดเลยครับ
แล้วก็วันนี้ไม่ได้มีแค่วินนี่สตังค์นะคะมีม่อนกับน้องริวอีก
ก็
มอนริวด้วยครับ
คนหนึ่งผ่านไปแล้วนี่หลายคิวเหมือนกันนะคะเป็นไงคะกับ That Summer
ดีครับเหมือนว่าสนุกสนุกขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เหมือนว่าเราเจอ character เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆครับก็แอบเห็นบางซีนเขาตัดมาให้ดูแล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่ามันเออนะมัน
ว้าย กล้องนี้ทำงานเร็วจังเลยอ่ะ
น่ารักดีครับ
โอเคนี่ก็เก่งขึ้น
ผมก็เจอตัวละครมากขึ้นอะไรเงี้ยครับได้เรียนรู้
ใช่ใช่จากวันแรกเนาะจนวันนี้ก็เมื่อกี้
ได้เรียนรู้ตัวละครอะไรเงี้ยครับ
แอบถามพี่โจมาวินนี่ก็พัฒนาดีขึ้นนะคะ
แต่บอกเลยวิวจะสวยขนาดไหนก็สวยสู้พี่เอฟไม่ได้หรอก
อ่ะเดี๋ยว อุ้ย
อย่างนี้เลยต้องมา
อ่ะเราจะอยู่สัก3 วันแล้ว
เออ
ทำไมคะ
เป็นไงเราลงทุนขนาดไหน หนาวนะ นี่ดูไปนี้ดีกว่าไหนๆเปียกแล้ว โอ้โห
ฮันนีมูนเหรอคะ
ไม่ใช่แล้วมันถ่ายซีรีส์เมื่อกี้เป็นซีนที่เรากลับมาจากสงกรานต์ไงคือเขาอุ้ยเรา
แมว
spoil เนื้อเรื่องไม่ได้นี่นะ
โอ้แก้มขนาดนี้
แต่แก้ขนาดนี้
อะไรเราอาจ
กันแดด
กันแดดกันแดด
รู้ตัวไหมเนี่ยว่าบนหน้ามีแป้งอยู่
ไม่รู้
ไม่เดี๋ยวผมเช็ดให้
อะไรนั่นแน่
นี่เอาน้ำสาดน้ำเช็ดด้วย
เราก็เพิ่งผ่านสงกรานต์มาประมาณเท่าไหร่สามเดือนได้
นานอยู่จะเข้าพรรษาอยู่แล้ว
เหรอ อะไรเอ้ยผมลองไปเล่นหน่อยปะ
เคยไปเที่ยวทะเลกับแฟนปะ
ไปเที่ยวอยู่
ไม่ในเรื่องนี้ถามในเรื่อง
หยอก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  อ๋อเคยสินะในเรื่องอ่ะ
อ๋อชีวิตจริงอะ
ชีวิตจริงเหรอ ขำเลย ทำอะไร ผมอยากรู้ว่าตอนนี้สภาพพวกผมเป็นยังไงบ้าง
feel แบบมอมแมมนิดหน่อยแต่ยังน่ารัก feel หมาเด็ก
หมาเด็กเหรอ
ใช่ตอนนี้แบบแฟนๆแบบเอา cap ไปเป็นมีมแล้วเนี่ยหมาเด็กเนี่ย
โอ้ยแดดแยงตาจังเลยโแดดแยงตาก็เหมือนสายตาที่แยงใจนี่กาจะเล่นแล้วรู้ว่ากาจะเล่นแล้วตะกี้
ทริปนี้มันดูมีความสุขจังเลยอ่ะ
แต่ยอมรับว่า location รอบนี้แบบว่าเนาะ ทำให้เราแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ก่อนหน้า
เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนี้ยหรอหรือยังไง
ไม่ใช่มันก็ใกล้ชิดอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนว่า location ก่อนๆมันแบบว่าสมบุกสมบันแบบนี้ไง
ใช่
ก็แบบดีใจหน่อยขอบคุณนะเพ็งนะครับที่ในเรื่องรวยนะฮะ
จริงๆอ่ะรีสอร์ทเนี่ยไม่ใช่ของน้ำเพลงหรอก
อ้าวของใคร
ของผมเอง
อย่าบอกนะว่าคุณคือประธานบริษัท เก่าปะ
ไม่เก่า
นี่นะครับที่มาของคำว่า
ว่าคำว่าอะไรคะ
สามารถหลับได้ทุกที่
อันนี้นอนอยู่เหรอพี่เห็นไหม
นอนอยู่
พ่อสำรวยโคตรจะเลิศเลยอะ
ถึงแม้ว่านะครับผมจะผ่านมา 11 คิวแล้วนะครับพี่โจก็ยังจำชื่อของวินนี่แล้วก็สตังค์ไม่คล่องปากนะครับทุกครั้งใช่ไหมสมมติเปลี่ยน cut ต่อไป cut หน้ารับไอ้คนชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะอย่างเงี้ยตลอดเลยทำไมอ่ะ
วินนี่สตังสตังวินนี่เหรอ
อยากรู้ นี่แบบคาอยู่ในใจ โจนี่คิว11แล้วทำไมยังเรียกไม่ถูกอีกฮะไอคนชื่อไอคนชื่อไอคนชื่อ
ก็มันบางทีมันตื่นเต้นมันมัวแต่แบบ
อยู่ในบทใช่ไหมจะเวฟหรือลาวา
feeling ใช่แบบจะเรียกเวฟหรือลาวาอะไรอย่างนี้ไงก็เลยแบบว่ามันอินอยู่มันอินอยู่เพราะว่าน้องเล่นดีมาก
ไม่หรอกเขาปากแข็งความจริงเขากำลังเขินความหล่ออยู่ รับอะไรดีครับ ครัวนี้นะครับทำได้เมนูเดียว
เมนูอะไรคะ
ไข่ต้มครับอย่างอื่นกินร้านอื่น
ควรแต่ไข่ต้มกินได้
เป็นไงคะน้าเพ็งเรา
กินกล้ามใหญ่ครับ อย่างแรกเลยเมื่อวานมีซีนที่ต้องมีซีนอารมณ์กับ น้าเพ็งนิดหน่อยแล้วมันมีจังหวะที่ต้องจับไหล่เขา มันจับหัวเด็กเลย ไหล่ใหญ่มากทุกคนเชื่อไหมจานนี้เป็นจานพิเศษ
เฮ้ยยังไง
เปลี่ยนหน้าได้
ไม่เชื่อบ้าจานอะไรมันจะเปลี่ยนหน้าได้วะ
ทำไมเชื่อ
เนี่ยวัน
วัน
ผมต้องเจอกับอะไรแบบนี้
ทั้งวันเหรอพี่โจ
ไร้สาระ
สวัสดีค่ะน้องริว
สวัสดีครับ อันนี้มาในนาม Live House หรือมาในนาม
มาในนาม Live House ค่ะมาในนาม Live House วันนี้มาเก็บกอง That Summer ค่ะ
วันนี้ก็คือมาดูบรรยากาศเนาะพักผ่อน
ใช่ค่ะว่าทราบว่าที่นี่มีเรื่อง เป็นคุณหมอใช่ไหมคะวันนี้รับบทเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
รับบทเป็นคุณหมอครับ แต่วันนี้
ชื่อว่าหมอว่า
ชื่อว่าหมอวุฒิครับผม
วุฒิอะไร วุฒิบัตรหรือเปล่า
วุฒิภาวะสูงครับ
อ๋อ
ไม่ตอบนะครับ
ไม่เหมือนผมเลย
ทำไมคุณหมอไม่อยู่โรงพยาบาลคะไม่อยู่ทำอะไรแถวบ้านนี้คะ
มันมีประเด็นนิดหน่อยนะครับ ชีวิตหมอค่อนข้างเศร้านะฮะตอนนี้ก็มีดราม่าเล็กน้อยครับผมในเมื่อเราเป็นหมอเราก็ต้อง keep character นิดนึงครับ
เป็นไงคะการถ่ายทำเรื่องนี้ค่ะน้องเรว
ก็สนุกดีนะครับ ถือว่ามาดูบรรยากาศด้วยแล้วมาถ่ายด้วย
เป็นไงกับเพื่อนๆค่ะเป็นไงคะน้อง
หมายถึงใครอะครับ จะได้พูดถูกเนาะ
คุณวินนี่สตังค์เป็นไงคะ
อยากจะบอกว่าน่ารักนะครับ ถ้าเขาได้ยินอยู่เนาะแต่ถ้าเขาไม่ได้ยินอยู่ก็จะตอบอีกแบบหนึ่ง เราเล่นเราเล่นนะนี่แพนกล้องไปหาน้องชายผมหน่อย
ครับ
นี่เจ้าชายนะฮะ
พี่เป็นหมอใช่ไหม
ครับผม
แล้วพี่ดูไพ่แบบไหนได้บ้าง
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่หมอดู
เขาเป็นหมอรักษาคน
โอ้ถ่ายมาตั้งนานไม่เข้าใจนะ
คุณอ่ะเป็นเจ้าชาย
ครับ
มีอะไรให้กล้องดูนิดนึงไหมฮะโชว์ความเป็นแบบเจ้าชายนิดนึงไง
ไม่มีนะไปรอดูในซีรีส์
เราติดตามในซีรีส์นะครับผม
ตื่นแล้วเหรอ
ไม่ได้หลับพักสายตานิดเดียวโทรศัพท์ยังอยู่ในมืออยู่เลย นั่งเช็คทวิตอยู่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ดู That Summer เมื่อวานติดเทรนด์ไป
สวัสดีค่ะน้องม่อน
สวัสดีครับ
วันนี้มาบุกบ้านเขาเรียกว่าอะไร safe house
safe house ของนาเพงครับ มาถ่ายโลนี้ก็รู้สึกดีมากๆเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรคะ
ผมอยากพาคุณไปดูวิวข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแต่เมื่อเช้าสวยมาก
สวย มาก แต่ว่าอยู่แบบฟินๆนะเหมือนแบบไม่ได้มาถ่ายละครเหมือนมาเที่ยว
เออ
ก็แบบว่าเนี่ย
Location
เราก็ตื่นมาถ่ายอีกวันหนึงบ่ายโมงอย่างเงี้ยเราก็ได้นั่ง
chill
ชมวิว
relax
กินลม
location นี้ยังไงคะนาเพลงครับ
ก็ที่นี่เป็น
safe house ของเรา
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร guest house ดูแลที่นี่อยู่ ถ้าอยากมาพักก็มาได้นะครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าไม่ได้เปอร์เซ็นต์กับเขานะ
เพราะนาเพลงเขาแบบต้อนรับแค่ไม่กี่คนหรือเปล่า แค่คุณหมอหรือเปล่าแค่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่ต้อนรับทุกคน
อ๋อ
เขาบอกว่าเรามาอยู่เกาะนี้เราเป็นเหมือนแบบในหัวที่นี่เราก็ต้องดูแลคนทุกคนเลย
แล้วดูแลใครเป็นพิเศษไหมคะหรือไม่หรือมีใครดูแลเป็นพิเศษไหมคะ
อยากให้ดูในซีรีส์
เดี๋ยวเข้าซีนต่อ
เดี๋ยวเข้าซีนต่ออีกซีนหนึ่ง
โอเคค่ะ เป็นไงคะ
ผมรู้สึกไม่ได้มาถ่ายละครจริงๆด้วยวิวมันสวยแล้วไม่พอคือบรรยากาศมันดีด้วยไง
แล้วคนข้างหน้าล่ะ
ครับ
แล้วคนข้างหน้าล่ะ
พ่อเนี่ย
ไม่ใช่คุณหมอสิ
สวยอยู่ตรงนี้
อ๋อวิวสวยครับวิวสวย
ชื่ออะไรครับ
แล้วหมอเนี่ยไม่อยู่โรงพยาบาลรักษาคนไข้ไหนเลยหรอคะหรือยังไงคะ
ก็คนไข้ผมอยู่ที่นี่ครับ ต้องรักษา
เขาหนีตามผมมา
วันนี้คิวที่ 11 แล้วทุกคน เป็นยังไงกันได้มาอยู่กัน 4 หนุ่มบอยแบนด์เลยแหละตอนนี้
สนุกดีครับผมรู้สึกว่าพอแบบเสร็จกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ได้นั่งคุยกันมีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยแล้วแบบบรรยากาศด้วยความชิลอะไรเงี้ย
พี่มอนก็เป็นพี่ใหญ่เลยสินะ
แอปเด็กดีกว่า
แล้วเป็นไงริวได้แบบอยู่กับนิสตางค์และพี่มอน
สบายมากครับด้วยแบบบรรยากาศกองเนาะแล้วก็พื้นที่ location ที่เราอยู่เนี่ยลมสบายๆปกตินะ ถ้าแดดเนี่ยร้อนขนาดเนี้ยมันก็จะแบบ ข้างร้อนใช่ไหมแต่นี้เราแบบสบายมาก
มันจะอ่อมๆหน่อยถ้าแดดร้อนใช่ไหมแต่ว่าพอ่มาทะเลแล้วแบบบรรยากาศมีลมตีอย่างเงี้ยรู้สึกดีรู้สึกแบบถ่ายละครไปก็มีความสุขไป
ใช
ผมรู้สึกว่าวันนี้มันไม่มีแดดแต่ว่าผมก็อ่อมอยู่ดี ไม่แต่ว่าคือจริงๆอ่ะ3 วันนี้คือซีนจะค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
มีหลายซีนมากก็เลยแบบว่าต้องสู้กันสาหัสสากรรจ์มากครับ
ต้องวันนี้วันที่2ครับเดี๋ยวยังมีพรุ่งนี้อีก
ไม่แต่พวกคุณน่ะเริ่มเช้าไงพวกคุณเลยอาจจะออก
ใครออก
พวกผมเริ่มแบบ afternoon
Afternoon
<laughs> ผมก็เลยแบบว่า
เออ
เหมือนชิลๆ
ครับ
อยากสลับโลอ่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำมาได้วันนี้คิวที่ 11 แล้วครับผมก็ใกล้จะครึ่งทางแล้วครับก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราทั้ง 4 คนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม
นี่แน่
ขอบคุณค่ะ
ครับ ฝากด้วยครับ